โอ้โห ใหญ่พี่น้องกินหมดเลย ทำไมปลาใหญ่เขาเขาเป้า ชายหากินครับ ใส่เบ็ดคือเก่าครับ นี่ เหยื่อเอง หมวกเหมือนเดิมครับ ครับเดี๋ยวชมผลงานกันครับ เดี๋ยวใส่ก่อน ถาบูทก็ไม่ได้ใส่พี่น้องเอ้ยเอาลุย ไม่เบ็ดหนีหมดแล้ว โอ้คนนี้ตัวเล็กครับพี่น้อง นี่น้ำขึ้นนะครับ น้ำดันขึ้นเข้านา ปลาจะกินเหยื่อไหมเนี่ย ติดตามครับ โอเค let's go วันนี้ใส่ไม่เยอะครับ ใส่แค่สามสิบขั้น นะครับ พอเบ็ดที่เหลือมันเก่าแล้วยังไม่ได้เล้าใหม่เลย ใส่พอหาย เสียนไปก่อนครับ <laughs> สามคันกับมานได้สามสิบคัน ขอติดตามผลงานครับ โอเคครับ ฝั่งขวามือเป็นป่าอ้อย น้ำท่วมหมดเลย ครับคันสุดท้ายแล้ว จะได้เดินยามกลับไป มีตัวติดแน่นอนเนี่ย กลัวแต่ปลาเล็กแหละเล่นงานก่อน กินได้ว่าปลาเล็ก ต้องเปลี่ยนเหยื่อบ่อยๆ เดี๋ยวคืนนี้ฝากติดตามผลงานนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู จะมานไหม สามสิบหลังครับ เน้นๆ ไปชมผลงาน แต่ปลาตีดีเลยพี่น้อง แต่มันจะกินเบ็ดเองไหมแค่นั้นแหละ ไปครับคันซ้ายแล้วมันๆ พูดไม่ทันขาดคำครับพี่น้อง <laughs> เดินกลับโดนแล้วกากะโดนแล้ว เด็กแว้นเด็กแว้น <laughs> ชนะเป็นเหยื่อไหมนี่ เดี๋ยวพี่น้องดูเด็กแว้นเป็นแบบไหนครับ นี่ครับเด็กแว้น <laughs> ผมกลัวไอ้ตัวนี้เลยมากินหลาย อืม โอเคครับปล่อยมันไปครับยังไม่ตาย นี่ครับเขาเรียกว่าเด็กแว้น โอเคครับปล่อยไป อืม เปลี่ยนแต่เหยื่ออีกแล้ว เจอดงเด็กแว้นครับ พูดยังไม่ทันขาดคำกลัวเด็กแว้น มาจริงๆเลยนี่ โอ้ปลาใหญ่กินไม่ทัน โอเคครับ ยามกลับต่อ ครับพี่น้องตอนนี้ก็ใส่เสร็จแล้ว มาดูน้อง ดูน้องใส่ยังไม่ทันแล้ว เองใส่สามสิบคันน้องใส่สามร้อย
ใส่สามร้อยไม่ได้ปลาสามสิบกัน
ไงก็ฝากติดตามเลยครับคืนนี้เดี๋ยวจะถ่ายช็อตเด็ดให้ดูครับ ว่าจะมานไหมคือจะเจอแต่พวกไอ้ เรียกว่าอะไรเด็กแว้น
ตัวน้อย
เมื่อกี้โดนไปแล้วตัวหนึ่งโอ้ ครับฝากติดตามเลยครับคืนนี้
ถ้าได้ตัวเล็กก่อนมันก็จะได้ตัวเล็กดิ
อุ้ย พี่น้องเดินหาเบ็ดตั้งนาน อยู่ไหนดูมันโค้งแค่ปลาไหลกินบ่ ปลาไหลทั้งงู ลงไป อยู่ไหมนี่ปลา อืมไม่อยู่พี่น้อง เสียดายเสียดาย โอ้พอไปงอไหนงอหนึ่งเลย อืม ขาดปากขาดปากพี่น้อง เสียดายดิ เมื่อตะเบ็ดหายเมื่อกี้ ช่วงนี้เติมเหยื่ออย่างเดียว มาแล้วครับพี่น้อง ตีอย่างดังเลยอยู่ไหมนี่ โอ้โห ตัวใหญ่ด้วยนี่ เอาเอา ตัวใหญ่ด้วยนี่ ไหนคันเบ็ด อุ้ย ไหนปลาดินี่ ไหลซ้ายกันพี่น้องเอ้ย ทางไหนดู เอา โอ้โห ใหญ่พี่น้อง อย่าลุดอย่าลุดนะ อย่าลุดนะพี่น้องจับตัวกัน นี่ จับหัวได้แล้วพี่น้องโอ้ยเข่าหมุนหมดเลย โอ้นี่นี่ดูหัวมันพี่น้อง เข่าหมุนหมดเลยครับ นี่ดึงขึ้นก่อน เฮ้ย อุ้ยก็เข่าขมุนหมดเลยขอโทษเลยครับ โอ้โห ขอเขามือบีหักอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> โว้ยเกือบขาดปากพี่น้องเลย โอ้ขอเขาขมุนหมดเลย นี่มาแล้วพี่น้อง โอ้ยเงียบมาตั้งหลายคัน โดนแล้วโดนแล้ว เบ็ดหักอีกแล้วพี่น้องเอ้ยคืนนี้ <laughs> หักไปตั้งสองคืนติดต่อกันละ ดูพี่น้องดูไส้ ได้ไหมนี่โลกว่านี่ ดูครับ ดูติดปาก มันนานครับอืม สุดยอดสุดยอด ใสสวยเลย มันมันครับ ว่าจะฟาวแล้วมันนี่ ได้จนได้ครับ บิดหักอีกแล้วพี่น้องเอ้ยคันหนึ่ง นี่ โอ้ใหญ่กว่าวันนั้นอยู่ได้นี่อ้วนอยู่ สุดยอดเลยครับพี่น้อง สุดยอด ไป ดูตัวการแล้วครับพี่น้อง ตัวการอีกตัวหนึ่งครับ ตัวกินเหยื่อเลยนี่ เห็นไหมพี่น้องนี่นี่ ขาบเหยื่อเน้นเลย ไหนไหนมันนี่ เฮ้ย อยากเป็นเหยื่อเองไหม นี่ครับ กินเหยื่อเองหมดเลยนี่ครับ ทั้งเด็กแว่นทั้งนี่ครับ คุณปูนี่แหละ ตัวกินเหยื่อครับ ดูตัวการแล้ว โอเค เดี๋ยวทำเป็นเหยื่อเลย สรุปผลงานรอบแรกครับ ตัวเดียว นี่ครับ เบ็ดหักอีกแล้วครับ ทำเสพอีกแล้วเบ็ดหัก ใส่สามสิบหลังครับ ได้มาหนึ่งตัว ตรงนั้นเหยื่อหมดครับเจอกระปูเล่นงานกับ ตัวเล็กนะครับเด็กแว้นเล่นงานช่วงหัวค่ำนะครับเราไม่ได้มายาม เท่ากับว่ารอบนี้เรามาไอ เติมเหยื่อไว้เด้อพี่น้อง ไปดูรอบต่อไป น่าจะมีไซส์นี้ครับ มันๆครับ ใส่ของไปโอ้